لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
ในวันนี้จะขอประกาศให้กับทุกคนว่าที่อบูละฮับ ทำการตอวาฟรอบอัลกาบะห์ จ่ายซอดะกอฮ์ เผากุเรชทุกคนในขณะนั้นที่อยู่ในศาสนาของมุชริกของกาเฟรนบีเรียกอบูละฮับอบูญะฮัลและลุงของตัวเองท่านฮัมซะห์และท่านอับดุลมุตตะลิบและท่านอบูซุฟยานเรียกบุคคลเหล่านี้ว่าเป็นมุสลิมหรือไม่ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของมุสลิมในปัจจุบันนั้นมันคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของอบูละฮับและอบูญะฮัล มุสลิมทำการตอวาฟรอบกะบะห์ในขณะนี้ 80% เป็นกาเฟร 80% ไม่ใช่มุสลิม เพราะมุสลิมเหล่านั้นมีทั้งโต๊ะครูโต๊ะกีที่กำลังถูกสักการะบูชาถูกเชื่อถือเป็นอบต.มั่งเป็นหัวหน้าประชาชุมชนเป็นหัวหน้าประเทศชาติเป็นผู้นำถูกกำลังถูกกราบไหว้จากประชาชนและไปตอวาฟรอบกาบะผมถึงบอกว่าคนที่กำลังตอวาฟที่กาบะในขณะนี้ 80% นี้เปอร์เซ็นต์ให้เปอร์เซ็นต์เลยคือกาเฟรไม่ใช่มุสลิมคือกลุ่มอิควานมุสลิมีนก็คือมัซฮับของอบูญะฮัลมัซฮับของอาชัยเราะห์มัซฮับของพวกซินดีออกนอกศาสนาเขาบอกว่าลารอบอิลลัลลอฮ์ซัยยิดกุตุบเจ้าของหนังสือซีเราะห์กุรอาน ตัฟซีรกุรอานทั้ง30 จุด ทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ โดยแกนนำของพวกนอกศาสนาพวกยะฮ์มียะห์พวกอาชาอิเราะห์พวกมุอ์ตะซิละห์กลุ่มอิควานมุสลิมีนได้เป็นผู้นำประเทศอยู่อย่างที่ในประเทศซีเรียทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังลงโทษมุสลิมในประเทศอียิปต์กำลังลงโทษมุสลิมในประเทศซีเรียเพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่มุสลิม พวกเขาบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่พวกเขาในขณะเดียวกันเอาหัวของนบีซักริยาที่ พวกนบีซักริยาตัดแล้วไปไว้ในญาเมะอุลอุมวีที่เมืองดามัสกัส เอาหัวของนบียะฮยาเอาหัวของนบีซักริยาไปไว้ในสุเหร่าและทำการไปละหมาดในมัสยิดญาเมะอัลอุมวี นี่หรือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เหตุไฉนลาอัลลอฮ์จะล้างแผ่นดินขององค์ที่ประเทศซีเรียตอนนี้ ความหมายของเขานั้นผิดเพี้ยนไปจากคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทำลายพวกเขา ท่านพี่น้อง เมื่อเราได้อ่าน เตาฮีดทั้งหมด เรื่องเมื่อเราได้ยอมรับในขณะที่ผมคุตบะห์ให้พวกเราฟัง วันนี้จะเป็นคุตบะห์ยาวนิดหนึ่ง แต่มันคุ้มในชีวิตของพวกท่านที่พวกท่านจะต้องไปเผชิญ
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.